สวัสดีพี่ๆทุกคนครับ วันนี้ผมจะมี วิธีแนะนำ ทำความสะอาด สายชาร์จ Type C นะครับ หลายๆคนไปเปลี่ยนสายชาร์จนะครับ โดยที่ ไม่รู้เลยว่าสายชาร์จเราเนี่ยไม่ได้มีปัญหา สิ่งที่มีปัญหาก็คือเวลาเราเสียบตูดชาร์จ เสียบเข้าไปเสียบเข้าไปเนี่ยเหมือนเวลาเราใส่กระเป๋าเนี่ยทุกคน มีเศษฝุ่นติดอยู่ไม่ว่าจะเป็นในรูตูดชาร์จก็ดี นะครับ ในรูสายชาร์จก็ดี เวลาเราใส่กระเป๋ากางเกงเนี่ยขี้ฝุ่นมันก็จะไปอุดอยู่ในตูดชาร์จ พออุดอยู่ในตูดชาร์จแล้วก็เอาสายชาร์จนี่แหละเสียบเข้าไป พอเสียบเข้าไปปุ๊บขี้ฝุ่น ที่มันอยู่ทั้งในรูชาร์จในสายชาร์จมันก็โดนอัด อัดเข้าไปอัดเข้าไปอัดเข้าไปนะครับมันก็เลยบางครั้งก็เสียบไม่ได้อย่าลืมนะครับ Type C เนี่ยตูดชาร์จที่ตัวเครื่องมันจะเป็นเดือย นะครับ วิธีการทำก็ง่ายๆครับ หาเช็ดชู่หรือสำลีก็ได้ครับนี่ นะครับฉีกโดยประมาณ อัดเข้าไปครับ ใครมีแหนบเอาแหนบนะครับ ใครมี เข็มเอาเข็มนะครับนี่ดูนะครับ คือในบางครั้งหลายๆคนมีสายชาร์จแท้นะครับพอมีสายชาร์จแท้เนี่ยขี้เกียจซื้อใหม่ทุกคน นะครับก็ อย่างน้อยๆก็ มันได้ช่วย ยืดอายุการใช้งาน นะครับ นี่ อุดเข้าไป อัดเข้าไปพอแน่นหลังจากนั้นให้เราใช้ลอนสันหรือแอลกอฮอล์ก็ได้นะครับ ฉีดใส่ให้ชุ่มเลยทุกคนนี่ ไม่ต้องกลัวครับ น้ำยาที่ผมนำเสนอไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลอนสันก็ดี แอลกอฮอล์ก็ดี มันระเหยเร็วนะครับมันแห้งเร็วมาก นะทุกคนหลังจากนั้น นี่ แล้วก็เคลียร์ เข้าชักเข้าชักออกแบบนี้นะครับ ชักเข้าชักออกแบบนี้ แค่ชักเข้าชักออกเฉยๆนะครับไม่ต้องทำอะไรนะ อุดเข้าไปใหม่ เขี่ยขึ้นมา เห็นไหมครับทิชชู่เปลี่ยนสีเลยทุกคน เนี่ย ผมก็จะ ขูดนะครับขูดพื้นผิวที่มันอยู่ ในสุดนะครับนี่ ผมก็จะขูดออกมา หลังจากขูดเสร็จก็จะใช้ทิชชู่อันเดิมนะครับยัดลงไปใหม่นะครับที่มันเปียกๆชุ่มๆอยู่ นะครับ ยัดลงไปให้สุดนะครับ ถูไปถูมา นี่ประมาณนี้ดึงขึ้นดึงออกดึงขึ้นดึงออกอยู่แบบนี้ แค่นี้ครับเราก็สามารถยืดอายุการใช้งาน ได้ในระดับหนึ่งนะครับโดยที่เราไม่ต้องเปลืองเงินเลย นะครับอย่า ทำความสะอาดแค่ รูชาร์จในเครื่อง นะครับต้องทำความสะอาดตรงนี้ด้วยนะครับนี่ หลังจากนั้นเราก็เสียบ มันก็จะสุดเหมือนเดิมนะครับประมาณนี้ไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่ครับอะไรที่เราประหยัดได้เราก็ควรประหยัด นะครับ โอเคทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ